ไว้
พันไว้อย่างสี่นะคะ แล้วก็ ทึบขึ้นมาตรงนี้ เบิ่งไว้เด้อคุณพ่อแล้วก็มาตรงนี้นะ
อืม
พอตรงนี้ให้ออกแรงนะคะพ่อ
เอามันสีหุบเขา
มันจะสีได้สวยเขานะ ออกแรงตรงขอบ ตรงนี้ก็ต้องออกแรง ขั้นขึ้นมานี้ นะคะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ออกแรงอีกนะคะ ออกแรงด้านขอบนี้นะคะ นี่เห็นปะ
แม่นยอจะคือสมว่าละย่างอยู่เนาะเฮ้ยเอาแล้วกัน
พอมาถึงตรงนี้ก็ออกแรงอีกนะคะ
เพิ่น
ถึงตรงนี้ออกแรงอีก เสร็จตรงนี้มันจะหมดแล้วก็พัน ธรรมดา พันธรรมดาขึ้นมาตรงนี้ ได้ไหม ออกแรงฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะ ใช่แล้วเข้าซิ มาเข้าซิเหยียดออก เจ็บไหมอันนี้เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
อ่ะแม่งอเข้างอเข้างององอแรงๆต้านมือกันโอเคอ่ะเหยียดออกหมอฝึกกับไอ้ทดสอบกับนั่งดู อ่ะดันเข้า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 
ต้านกันต้านกัน
ดันเข้าหมอดันออกนี่แม่ดันเข้า สู้มือสิ
เอ๊ะนั่นเลย
ต้านกันต้านกันกับมือเพิ่น
แม่ดันเข้ามาฝั่งนี้หมอจะดันออกอ่ะดันเข้ามาสิทดสอบสิ
เอ๊ะนี่แหละ
มีแรงอยู่ค่ะมีแรงอยู่ อ่ะ แม่เอาออกแม่เอาออกหมอจะดันเข้าไป
ออกมามัน
แม่ดันออกมาแม่ดันขาออกมา
แม่ดันมาพี่
เตะเลยไหมเตะเลยไหม
โอเค
เตะอยู่ทางหน้าน่ะ
อ่ะแม่เหยียดขาออกแม่เหยียดขาออก ขาข้างนี้ก็ต้องฝึกเด้อแม่
นี่เอ๊ะก็
ข้างนี้ก็นิ้วหายไปแล้วเนี่ย
สู้เนี่ย มันหาแต่เส้นแล้วนี่นะ
หรออันนี้ตัดเมื่อไหร่
แต่10 ปีแล้วล่ะ
อ๋อแม่
จ้า
จ้ะแม่คุมเบาหวานให้ได้เด้อแม่เด้อ ไอ้ลำไยอย่ากินเยอะนะช่วงนี้นะ
ไม่ได้กิน
เสียหลายกว่าหมู่
โอเคจ้ะ ให้พันแบบนี้ทุกวัน เอาออกเฉพาะตอนอาบน้ำ
ค่ะ
นะคะ คุณพ่อดูแกนะเพราะว่า
มาแรงจะนอนกับพัน
เดือนหน้านะจะต้องไปใส่แล้วนะ ไม่ต้องร้องไห้ โอเคไหม
ให้แล้วเมียไปจักเถอะ
ไว้
แม่ต้องเฮ็ดตรงนี้ให้มัน
เฮ็ดอันนี้ท่า
นั่นงาม
เอ้าบ่อยู่ดินี่
นะ
บ้านนี่ละเอ็ดเอาแข้ง
ให้ไปต่อขามันกับบ่งาม
นะคะ
พันจ้ะ
ไม่ต้องร้องไห้
อืม
ต่อไปไม่ต้องร้องไห้เพราะว่าเดี๋ยวหมอจะพาไปแต่ต้องเตรียมตัว
อืมเราต้องเตรียมตัวให้ดี
นะคะเปลี่ยนการร้องไห้เป็นการเตรียมตัวไปใส่ขาเดี๋ยวก็เดินได้นะจะได้ไปไล่ไปนาไป ยางใดคือหมู
ว่าแต่ได้ขาเทียมนี่ยังไปงานแล้วไปทำไปนี่
<laughs>
ยังโป้งเป็นอยู่
โอเค
เปิดได้แค่